ให้เรียก baby หรือที่รัก เธอชอบแบบไหนจัดให้ครับ เดินควงแขนหรือว่าชอบให้ฉันจูงมือกันเลือกได้ทั้งนั้น ไม่บังคับ จะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉัน ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
สวัสดีครับพวกเรา VERSE ผมพีคครับ
สวัสดีครับพวกเรา
ผมสงกรานต์ครับ
โทรุครับ
หลักๆคือมันตื่นเต้นแหละฮะตื่นเต้นนำมาก่อนเลยอันดับแรกอย่างที่สองที่ตามมาคือความดีใจเนาะแล้วก็ความโล่งอกเพราะว่าด้วยความที่เราทั้ง3คนนะ train ด้วยกันมาเป็นเรียกว่าระยะเวลาหนึ่งเลยครับผมกว่าที่จะได้เดบิวต์ออกมาเนี่ยฮะก็รู้สึกว่าเอ้ยที่เราทำกันมาทั้งหมดมันเห็นผลแล้วนะมันประสบความสำเร็จแล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับ
ใช่ใช่ ครับผม ใช่ ดีใจดีใจเหมือนกันเพราะว่าเราอย่างที่พีคบอกคือพวกเรา train มานานมากซึ่งพอได้รู้ว่าจะได้เดบิวต์เนี่ยก็เหมือนแบบว่าความฝันของเรามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วมัน
ใช่
รู้สึกว่า มันมีแต่ความรู้สึกดีๆในช่วงเวลานั้นเลยครับผม
ครับ
สำหรับโทคือ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ เราซ้อมกันหนักมากๆด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าเราพอเรารู้ว่าเราจะได้เดบิวต์เนี่ยก็จะมีการทำโชว์ทำอะไรเกิดขึ้น ก็
ใช่
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่ฮะเต็มที่กับการเดบิวต์แล้วก็พอออกมาเป็นอย่างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยอย่างที่เราเห็นเป็นภาพอย่างที่เราอยากเห็น
ใช่ ครับ อืม
ก็รู้สึก ชื่นใจแล้วก็ตื้นตันครับ
อืม
คือมองลงมาเห็นทุกคนแบบ ดีใจไปกับเราอะไรเงี้ยก็
ครับ
ดีใจมากครับวันนั้น
ที่มาของ verse อะครับ verse จริงๆมันเป็นถ้าแปลความหมายตรงๆเนาะความหมายตรงๆมันจะแปลว่าบทกวีหรือว่าตัว verse เนี่ยมันก็จะเป็นท่อนท่อนหนึ่ง ของเพลงเนาะเพลงก็จะมีท่อน intro ท่อน verse ท่อน hook อะไรประมาณเนี้ยครับซึ่งท่อน verse เนี่ยพวกเราเนี่ยคิดว่ามันเป็นท่อนที่กำลังจะนำทุกๆคนเนี่ยกำลังจะนำคนฟังทุกคนเนี่ยเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเพลงซึ่งก็เป็นก่อน hook นั่นเองครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับพวกเราก็เหมือนอยากจะพาทุกคนที่ได้ฟังเพลงของพวกเราเนี่ยเข้าไปสู่เรื่องราวของทั้งเพลงแล้วก็เรื่องราวของพวกเราก็เลยเกิดมาเป็น
ใช่ เรา
verse ครับผม
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆ โลโก้ของวง Verse นะครับก็จะเป็น V แล้วก็เลข 3 ซ่อนอยู่นะฮะ V 3 R S E เลข 3 นี่ก็เป็น ตัวแทนของพวกเรานั่นเองครับ
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของวงเราคือแน่นอนอยู่แล้วด้วยความที่คอนเซปต์มันคือ vocal boy group เนาะพวกเราทั้ง
ใช่ครับ
3 คนเนี่ยจะเด่นในเรื่องการร้องทั้ง 3 คนเลยครับผมคือเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยเป็น
ฮะ ครับ
main vocal กันทั้งหมดเลยครับ
เพลงเอาไงครับ นี่ก็เป็นเพลงที่มีความทะเล้นนะครับ มีความขี้เล่นนะครับ แล้วก็มี จังหวะที่สนุกสนานครับ
ใช่ครับ ตัว character เพลงนะครับ ก็ถ้าเปรียบเป็นคนคนหนึ่งเนาะเขาก็จะเป็นผู้ชายตรงๆ เป็นผู้ชายสายรุกอะไรประมาณนี้ ก็จะเข้าไปจีบผู้หญิงตรงๆเลยแบบว่าเธอจะเป็นแฟนเราหรือเราจะเป็นแฟนเธออะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ด้วยตัวเพลงนี้ครับต้องบอกว่าต้องยกเครดิตให้ทางพี่ปู่พี่โฟเนาะที่เป็น
ครับผม
ใช่ครับ
โปรดิวเซอร์ครับเพราะว่าเขาเนี่ยศึกษาจาก character ของพวกเราแต่ละคน
ครับ
ว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยมีpersonality เป็นยังไงบุคลิกเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็ได้สรุปออกมาก็เป็นเพลงเอาไงครับครับที่เน้นความทะเล้นทะเล้นเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ชายกวนๆนิดนึงครับผมใช่ประมาณนั้นก็
ครับ
ใช่ซึ่งเหมาะกับ character ของพวกเราทั้ง3คน
ครับผมแล้วก็คิดว่าเพลงนี้เนี่ยก็เหมาะที่จะเป็นเพลง
เออ
introduce พวกเราให้กับทุกๆคนได้รู้จักเราครับ
ใช่ครับ สะใจมาก
ใจมาก main vocal เออ
เออ
มีอยู่แล้ว
Universe เออ
เอ้ย
อะไร
universe นี่คืออะไร
ไม่รู้คิดไปไว้ก่อน
อ๋อให้มันได้3 อัน่
ใช ก็คืออ่ะเราไม่รู้ไง เราอาจจะแบบว่าจักรวาลอะไรสักอย่างไม่รู้
อ๋อ โอเค
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวรอให้ผู้ชมเขาเดา
อะไรอ่ะ
ใช
กันเองใช่ว่า universe คืออะไร
่
ก็ตอนนี้ซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไงครับนะครับก็ถ้าอยากรับฟังนะครับสามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับผมแล้วก็ MV เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ Official White Music ทาง YouTube ครับ
แล้วเราก็มีช่องทางการติดตามในโซเชียลด้วยนะครับ ก็คือ Official Verse นะครับ Official เขียนปกติส่วน Verse คือ V3RSE นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
คอนเทนต์ต่างๆนะฮะก็จะรวมกันอยู่ใน Official Verse
Official Verse
ครับผม
ทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้มีแค่การร้องเพลงนะเราก็จะทำกิจกรรมต่างๆมากมายก็ไป่ติดตามกันได้
ใช่ใช
รวมถึงเพลงเอาไงครับนะครับ เราก็มี challenge ด้วยใน
ครับผม
TikTok แล้วก็เต้นท่าของเราเราเดี๋ยวเราเต้นโชว์เขาก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ได้ 1 2 4 ให้
ให้เรียก baby หรือที่รัก เธอชอบแบบไหนจัดให้ครับ เดินควงแขนหรือว่าชอบให้ฉันจูงมือกันเลือกได้ทั้งนั้น ไม่บังคับ จะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉัน ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
ครับผมนี่ก็คือ
นี่ครับ
challenge TikTok ของเรานั่นเองนะครับ ก็ไปเล่นกันได้ อย่าลืม hashtag ด้วยนะครับ hashtag เอาไงครับ underscore challenge นะครับ
ใช่เอาไงครับ underscore challenge
ครับ
ก็ใน TikTok ก็มีเต้นกันเยอะละพอ
ครับอย่าลืมไป
ใช่
สมควร
เต้นกันนะครับ
แต่อยากได้อีกเยอะๆ
เยอะเยอะ เลอะกว่าลี
ใช่
ครับ
่ก็ฝากไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ตารางงานพวกเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่
Official Verse
White Music Official Verse เนี่ยติดตามกันได้
ใช่ครับ
ทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนใน เรื่อยๆในเรื่อยๆเออ
ใช่ครับก็ถ้าทุกคนสนับสนุนเราเราก็จะมีงาน
อ่า
ถ้าเรามีงานเราก็จะได้เจอกัน
ใช่ อ่า
เออ อ่ายังไงก็
ถ้าเราได้เจอกันเราก็จะร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
อ่านั่นแหละ
ถ้ามีเพลงเพราะๆให้ฟัง อะไรอีกอะทีนี้คิดต่อไม่ถูกละป่ะโอ่เค
มันก็สนุกไง ใช
และนี่คือวง Verse ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ